ใครที่กำลังมองหาหูฟัง In-Ear Gaming นะครับผมก็ต้องตัวนี้เลยนะครับผม Truthear X Clinical Zero ที่ผมใส่อยู่นี่เลยนะครับ เสียงชัดเบสแน่น ผม search เจ็บอยู่บ้านใหญ่นี่ผมได้ยินตั้งแต่บ้านฟ้าครับผม แล้วก็ตัดเสียงรบกวนดีด้วยนะครับ ตัวนี้มันจะมาพร้อมกับจุกหูฟังนะครับ เลือกเปลี่ยนได้หลายขนาดนะครับ ตามไซส์รูหูของเราเลยนะครับผมก็ใครที่สนใจนะครับผมปักตะกร้าไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับที่มุมซ้ายล่าง เข้าไปจัดกันได้เลยครับผม แต่คือไอ้แค่ Apple อย่างเงี้ยจะให้โตเป็นพันเปอร์เซ็นต์อีกว่าอาจจะยากแหละในถึงอีกสิบปีอ่ะ ใช่ คือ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 ปันผลกับเติบโตมันต่างกันก็คือว่าไอ้แค่ปันผลนะมันเอามันเอามันเอากำไรที่ได้มามาจ่ายปันผลมึงเข้าใจปะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นหุ้นเติบโตอ่ะก็คือมันก็จะลงทุนต่อไปเรื่อยๆทบไปเรื่อยๆทบไปเรื่อยๆเข้าใจปะมันจะคูณกินเปอร์เซ็นต์ไปเรื่อยๆอ่ะ นึกภาพออกไหม โทละ ถ้าเรื่องนี้นึกภาพไม่ออกกูก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้ววะ ก็ที่ลงก็หวังเอาเงินสิบล้าน แล้วทำไมถึงมีสิบล้านแล้วมึงถึงไม่หวังเอาเงินเยอะกว่านี้ คือมันไม่ได้โลภมากนะแต่คือมันแบบ หมายถึงถ้าเกิดมันเป็นเงินเย็นอ่ะมัน มันก็ทำได้เข้าใจปะ มันไม่ใช่ว่า มันไม่ได้มันไม่ได้มันมันไม่ใช่ว่า impossible อ่ะ เก็ตไหมแต่มันแค่ใช้เวลาเฉย เออ เส้นนี้ก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย กูเดินอัดทุกแผ่นนะเพื่อนไม่ต้องกลัว กูเดินอัดทุกแผ่นนะไม่ต้องเชิงอะไรทั้งสิ้นเดินอัดหมด no care อาร์ จี ที ไอ มาแล้วเอ้ยไอ้เหี้ยยังไม่ได้ซื้อเลย เดี๋ยวแป๊บนึง ซื้อก่อน หยอดหยอดหยอด แป๊บนึงนะ กูหยอดไปแล้ว เฮ้ย ไอสัตว์หยอดทันแค่ อาร์ จี ที ไอ อะเดี๋ยว Ion Q มันหยอดไม่ทันอะ Ion Q หยอดไม่ทัน เล่นเพลินนะดิลืม เล่นเพลินเล่นเพลิน ทีมหัวลงตอนตีสองห้าสิบหกพอดี เล่นเพลินไปหน่อย โหแต่ราคามันลงมาแบบว่า ลงมาน่ากลัวเหมือนกันนะ ลงมาโคตรเยอะ อืม แต่ไม่เป็นไรแบ่งไม้ช้อนไปละ ถ้าลงอีกค่อยช้อนอีก จุดหมายของผมมันอาจจะเล็กแต่ผมมีความสุขแล้วพี่ไม่ได้ดิวะ มึงมองต้องมองภาพใหญ่ดิวะโทระ มึงลองคิดดูว่าเราแบบว่า เลี้ยงเด็กสักสองคน ตอนเราอายุสี่สิบห้าสิบเฟี้ยวเฟี้ยว
พีเบนซ์
ถ้าผมอยากรวยเร็วเอาพระพ่อไปปล่อยได้ไหมมีเกตชัยโยดี ไม่ดีก็สี่ห้าแสนถ้าเอาด้วยโอนมากสิกร
ได้ อืม เอาไปหกร้อยน้อง เจมกัน <laughs> เจมกัน เอาไปหกร้อยอืม ค่ากรอบนะ อืม อืมมาได้มา นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะอยากจะบล็อกเหรอ เช่าต่อยี่สิบอ่ะ หาหุ้นจากไหนหรือซอสไหนที่ช่วยบอกว่าตัวนี้ควรลงหรือยังไงได้บ้างครับเช่นพูดถึงอ่ะ เอ่อ อาร์ จี ที ไอ กูก็ไม่รู้ครับเอาจริงกูก็ไม่รู้แต่คือกูเห็นคนมันพูดกันเยอะคือ อาร์ จี ที ไอ มันเป็นเหมือนแบบ คนมันเป็นมันเป็นระยะยาวอะแบบว่าระยะยาวแบบพวกเอ่อควอนตัมคอมพิวเตอร์อะไรพวกเนี้ย เออ คือถ้าจะลงมันไม่ใช่แบบว่าคือถ้าเกิดจะลงเพื่อซื้อแบบว่าซื้อขายระยะสั้นอย่างเงี้ยกูก็ไม่รู้กูอันนี้กูก็แนะนำไม่ได้แต่ถ้าเกิดลงซื้อระยะยาวอย่างงี้ก็ก็ ก็พอจะลงทุนได้เก็ตปะ ส่วนซอสนี่กูว่าก็น่าจะแหล่งข่าวปกติทั่วไปป่ะจานเชหรืออะไรพวกเนี้ย อืม อืม กูชอบชื่อมึงมากเลยตัวสยบบาลี